เซนเต็มนะครับแต่นอกบ้านห้านัดเนี่ยชนะไปสามเสมอไปเอ่อไม่เคยเสมอนะครับแล้วก็แพ้ไปสอง เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ยอมชัยชนะต่อไปนะครับสี่นัดเนี่ย
หาจะไม่ยอม
มีแค่สองแต้มนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ
นี่ก็คือช่วงพิธีการในสนามนะครับอีกสักครู่เราจะได้รู้กันว่า สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับกัปตันทีมของ บี ซี ก็คือรังสรรค์นะครับกรกฎ เปิดโค้งมาโอ้เข้าเลยครับไม่เข้าเข้าไหมครับ น่าจะเข้าแล้วครับน่าจะเข้าไปแล้วครับเอ้า ผู้สินว่าไงครับผู้สินไม่ให้ แล้วเล่นต่อไปก่อน
น่าจะเนี่ยครับ แล้วครับดูกันครับเข้าไม่เข้ามุมนี้น่าจะชัดครับ
นี่ทางนี้ อุ้ยเข้าแล้วครับ เอ๊ะแหมมุมหลัง
หรือหรือว่าเสา
หรือว่าเสาเดี๋ยวดูอีกทีครับ
หรือว่าเสาแล้วตะข่ายสั่น
อุ้ยเข้าแล้ว
เข้าแล้วเอ้ย
เข้าแล้วแล้วเหมือนบอลทะลักออกมาเหมือนตะข่ายขาดนะครับเหมือนเหมือนตะข่ายมีรูนั่นนะครับ
มันมันเด้งออกมาเหรอครับ เนี่ยอันนี้เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วครับตะข่ายมีรูครับโอ้โหตะข่ายมีรูครับ
โอ้โห โอ้โหแบบนี้สองเด้งเลยครับ
รวมครับ เบิร์นปั่นหายเลยครับนั่นแหละครับนาทีหกสิบสี่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ชัยนาทรออยู่และทำได้นี่คือครั้งแรกนะครับที่ บี ซี มาเสียฟรีคิกแล้วโดนเลยครับ
ยิงแม่นจริงๆครับช่วยเดี๋ยวผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับได้สวนเอาแล้วครับ
มี
กองหลังเหลืออยู่กี่คนโอ้โหตัวสุดท้ายเตะไม่โดนด้วยปล่อยเล่นเองครับไม่ล้ำหน้านะครับคนเดียวเรียบร้อย เข้าไหมเข้าแล้วครับสองต่อศูนย์ครับโอ้โห ภูวดลสุวรรณชาติครับทำได้ครับสองต่อศูนย์ครับนาทีที่เก้าสิบครับชัยนาทชนะแน่ๆแล้วละครับชิงกันขึ้นมาใหม่ครับ บี ซี อัครพล พลิกมาถึงเอาแล้วครับหลุดเดียวเข้าไม่เข้าก็ดาวซันโวยิงลูกนี้ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหแต่ว่าเวลามันหมดแล้วเนี่ยสิครับแต่ก็ยังยิงก่อนครับ ขึ้นมาเป็นเก้าประตูนะครับคริตันซิวาครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับแต่ว่ามันเก้าสิบเจ็ดบวกไปแล้วครับ เก็บชัยชนะนัดแรกในบ้านได้สำเร็จนะครับ หยุดความร้อนแรงของบีซีเทโรครับเอาชนะไปได้สองประตูเกมได้แล้วนะครับจากภูวดลสุวรรณชาตินาทีที่เก้าสิบนะครับแล้วก็นาทีที่เก้าสิบเจ็ดคริสตันซิวาตามมาตีไข่แตกได้ครับแต่ว่าเกมนี้มีเรื่องให้คุยกันเยอะ มากๆครับ ก็จบลงเท่านี้นะครับทางด้านของชัยนาทครับกับ บีซีเทโรชัยนาท